สวัสดีเชฟภู
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เรามาทำ เมนูอะไรกันอีกแล้ว
เมนูแซ่บๆอีกแล้ววันนี้ทำไอ้นี่ ยำสายบัว แล้วก็ของทะเลค่ะ
ว้าว
คือวันนี้เตรียมวัตถุดิบไว้หมดแล้วทุกอย่างเลย แล้วก็จะมาคลุกให้ทุกคนดู
วันนี้เรามี น้ำยำจาก พี่ชาย พี่สะใภ้
ใช
<laughs> มาให้รีวิวให้
่ อันนี้ใส่ไปหน่อยนึงขวดนี้ยังไม่ได้เปิด
อ่า มันต่างกันยังไงเหมือนกันไหมสองขวดนี้
เหมือนกันเหมือนกัน เป็นน้ำยำปลาร้าสูตรปลาร้าที่แบบ เอ่อพร้อมทานเลยอ่ะ
อ๋อ
เออถ้าเกิดว่าเราซื้อ เอ่อหนึ่งขวดเนี้ยนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูราคากันอีกที เพราะว่ายังมือใหม่อยู่ เขาก็ยังไม่ได้
อืมยังไม่มีโลโก้มีอะไรเลยนะ
อืมยังไม่มีโลโก้เลย คือหนึ่งขวดอะสามารถทำทานได้สองถึงสามครั้ง
อ่า
อือฮึ อันนี้เพิ่งใส่ไป ครั้งแรกนะคะ ก็จะลดไปหน่อยหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใส่ครั้งที่สองที่สามก็กะเอาว่าจะต้องใส่เยอะแค่ไหน ก็ มันจะรสชาติออกมะขามเปียกอะ่ะ คือถ้าคนที่ติดรสน้ำยำที่เป็นหวานๆเนาะที่เราเคยกินทั่วไปอะ่ะ อันนั้นก็อาจจะบอกว่ารสชาติของตัวเนี้ยแปลก แต่ว่า ถ้าคนที่อยากลองอะไรใหม่ๆ อันนี้ก็คือเป็นรสชาติของน้ำยำมะขามเปียกเลยนะ น้ำมะขามเปียกโดดเด่นมาก ก็เดี๋ยวลองชิมกันดู
อืม
พูดไปก็น้ำลายไหล
<laughs> มีเสียงแทรกหน่อยนะครับ เขามาตัดหญ้าหน้าบ้าน อันนี้ก็คือเตรียมเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราคลุกเลยใช่ไหมหรือไง
ใช่
อันนี้ก็เป็นปลาหมึกกับ กุ้งเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะลวกสักหน่อยเพราะว่ามันไม่สดนะเพราะว่านะ
ได้
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศมุมเดิมนะครับ หลังบ้าน จะติดกับสระน้ำแล้วก็มีลมพัดเข้ามาแบบ ทั้งวันเลย เย็นมาก อ่าลวกละอันนี้เราลวกปลาหมึกอย่างเดียวเนาะ
ใช่ ใช่
เพราะเดี๋ยวท้องเสีย <laughs> ลวกแล้วก็เอาใส่น้ำที่เย็นกว่าซะหน่อยจะได้ไม่แบบไม่หดเนาะใช่ไหม
อืม พร้อมยัง
วันนี้เราพามาเดินตลาดเปิดท้ายนะครับ มาเจอร้านแรก สวัสดีครับแม่ค้า
อืม
ขายอะไรครับเนี่ย
<laughs> เอาจริงเหรอไข่ยำค่ะ
โอ้ น่ากินมากเลย งั้นผมขอสั่งเป็น ยำหมูยอหนึ่งจานครับ
ไม่มีอ่ะ
หมูยอไม่มีเอาปูม้าแล้วกันครับ
ไม่มี ปูม้าก็ไม่มี
งั้นเอา
มีกุ้งสดกับปลาหมึกเป็นสายบัว
อ๋อ โอเค งั้นเอายำรวม
โอเค เอาที่มีแล้วกัน
มาจัดเลย
เริ่มจาก สายบัวค่ะ ก็หอมแขกเลย
อันนี้แม่ค้าขายจานเดียวแล้วกลับบ้านเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ โอเค ตามด้วยปลาหมึก กุ้งสด โอ้ย น้ำลายไหลค่ะ เรียบร้อย ทีนี้น้ำยำนะ มันจะมีพริกแล้วก็พวกปลาร้าอะไรอยู่ในนี้แล้วอะ เวลาที่จะบอกทำไมวะ
คือขวดเดียวจบเลยง่ายๆ
ใช่ ขวดเดียวจบเลย ใส่ไปเลยตามชอบนะคะ แล้วแต่
แต่ว่าปริมาณที่แม่ค้าแนะนำมาก็คือ
ขวดหนึ่ง
หนึ่งขวดสามครั้งใช่ไหม
ใช่ หนึ่งขวดได้สามครั้ง
เมื่อกี้เราก็ใส่ประมาณสามทัพพีเนาะ
อืม
สามสามทัพพีตักข้าว <laughs>
แต่นี้ไม่น่าพอนะ ต้องใส่เพิ่ม เพราะวันนี้เราทำแบบจานใหญ่ อุ้ยหก โอเค อันนี้เดี๋ยวใส่เพิ่มนะคะ หมดขวดเลย
หมดขวดเลย
เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีพริกอยู่แล้วในนี้ คือเราไม่ต้องเติมพริกเพิ่ม
อืม
แต่ว่าถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มก็ได้
คือผมว่ามันเป็นรสชาติแบบกลางๆที่ทุกคนกินแล้วอร่อยอ่ะ
อืม
ดูอย่างแม่ค้านะครับ เมื่อกี้ใส่น้ำยำไป ใส่ส่วนผสมไป คนไป กลืนน้ำลายไป
กลืนน้ำลายไป
<laughs> เพราะว่าเราทำหลายครั้งแล้วอ่ะ
ใช่ ขั้นตอนถัดมานะคะ ก็ใส่ชีใบเลื่อย อันนี้แล้วแต่ชอบเลย เยอะน้อย
อืมเพิ่มสีและเพิ่มความน่ากินด้วยเนาะ
ใช่ อย่างถ้าบางคนชอบใส่ต้นหอมก็ใส่ได้เลย
อ๋อ แล้วยำแบบนี้นี่ใส่อะไรเพิ่มได้อีก
หมายถึงเอาไปยำกับอะไรบ้าง หรือว่าควรจะเติม
แบบว่าใส่มะเขือเทศได้ไหมใส่อะไรอย่างนี้ได้ไหม
อ๋อได้เลยค่ะ
แล้วแต่ชอบเนาะ
อันนี้อืม แล้วแต่ชอบ มีต้นหอมมะเขือเทศก็ใส่ได้ อยากใส่กระเทียมที่เป็นกระเทียมจีนหั่นแว่นน่ะ ก็ได้เหมือนกัน
อืม แต่ส่วนมากจะเห็นเขาใส่อะไรนะขึ้นช่ายใช่ไหม
อืม โอเค
อ๋อ
เรียบร้อย
อันนี้คือเสร็จแล้ว
ใช่ สามนาทีไม่ต้องต้ม
โอ้ ง่ายมาก
อืม
และบอกกับคนดูเลยว่ามันอร่อยมาก
จริงยืนยัน
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้พูดเวอร์จริงๆเคย
คือมันเป็นรสยำมะขามเปียกอะ
อ่า
เออ ถ้าใครอยากจะลองก็ลองได้นะคะ แต่ว่าบางทีคนจะยึดติดกับที่เป็นยำน้ำหวานๆน่ะ นึกออกปะเออ
อ่า
อันเนี้ยก็จะบอกว่าไอ้ตัวนี้จะไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คนเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ถ้าใครอยากลองนะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นมะขามเปียกนะคะ
อ่า
โอเค สาม สอง หนึ่ง
อืม อืมสายบัวเหมือนเหมือนหนวดปลาหมึกเลยอะ
<chuckles>
มาได้เวลากินแล้ว
ได้เวลากินละ
ให้เป็นเชฟฟูก่อนเลยครับ
โอเคค่ะ ขอรวบผมก่อน
หาดูสิน่ากินมากเลย
อืม แล้วดูน้ำมันอะเป็นแบบว่าน้ำน้ำส้มตำ
อืม ก่อนผสมกันแล้วก็ดูดูดูแบบไม่เยอะเนาะ
อืม
เออแต่พอพอแบบ mix กันแล้วก็ เออน่ากิน
โอ้ยดูกุ้งเสร็จตัวไปเริ่มเลย อ่ะ เดี๋ยวขอซดน้ำก่อนแล้วกัน
อืม
เอามา นี่น้ำเหมือนน้ำส้มตำนะคะ
หา
อืม ก็จะมีมะขามเปียกโดดขึ้นมาเลย เด่นเลย อืม เดี๋ยวลองชิมสายบัว กับปลาหมึกดูบ้าง อืม อืม เข้ากับทะเลมากเลย คือปกติใช่
เหรอ
ปกติเวลาที่เราทำกินอ่ะ เราไม่ได้ทำใส่ยำทะเลเนาะ
อืม
อืม จะมีพวกหมูยอ แล้วก็ปูอัด แล้วก็ไส้กรอก
อ่า
แล้วก็มีเทใส่ไข่ดาวด้วย แต่วันนี้พอมายำกับทะเลมันรู้สึกว่า มันเข้ากันมากกว่า
อ๋อ
อืม เคยมีกินกับกระท้อนด้วยเนาะตอนนั้น
อ่าอ่าใช่
แต่ว่า แต่ว่ายำแบบกระท้อนนั้นคือยังไม่โดนเท่าทะเลนะคะ
อ๋อ
อืม อ่ะ ขออีกคำ
ขอคำแบบจัดเต็มเลยได้ไหม
ได้ มีน้ำด้วย อ่ะ อืม อร่อยมาก ขออีกคำ
<laughs> ต่อยครับแต่สายบัวสีม่วงกับสีเขียวมันต่างกันยังไงอะ หรือมันมีแค่สีเดียว
มีสายบัวสีเขียวด้วยเหรอ
อ่ะแล้วตัวสีเขียวๆมันคืออะไรอะ
อืม
ที่อยู่กับส้มตำนะ
ที่อยู่กับส้มตำ อ๋อ อันนั้นผักพาย
อ๋อตัวนั้นมันจะออกขมๆป่ะแต่ตัว
ใช่ผักคนละแบบ
แต่ตัวนี้มันจะแบบว่ามันจืดอะ
อืม อันนี้เป็นสายบัวเลยเห็นไหม มันมีสองสีก็คือเหมือนกับว่าตัวเนี้ยจะยังอ่อนอยู่ ส่วนตัวเนี้ยจะอยู่ช่วงกลางๆน้ำ
อ่า อืมแปลว่า
อืม
สำหรับแบบยำหรือส้มตำอะ เป็นสายบัวน่าจะดีกว่า เมื่อกี้ขาดตอนไปนิดนึงนะครับ พอดีมีคน
มีธุระ
มานะ มีธุระนิดนึง
โอเค
ก็เลยได้
พักยก
พักยกแป๊บนึงนะครับ
กินต่อแล้วค่ะ
หิวมากเลย
อืม อร่อย
อร่อย ยัง ยัง ยังไม่มาถือกล้องให้อีก
<laughs>
เมื่อกี้มีคนมาเนาะ ใส่แมส โอเค ตาค่อยบ้าง วันนี้ใส่สี สีเหลืองนะ
อืม
ตกลงมาสีเหลืองสีส้ม
มันเป็นสีเหลือง
สีเหลือง
เหลืองฟักทองอ่ะ
หิวมากเลยขอ ตอนเลยแล้วกัน
โอ้
นี่ ทั้งหมึกทั้งกุ้งนะฮะ สายบัวมา
ว้าว คำใหญ่แท้
อืม ระดับปลาเรามา ทางตรงไม่ต้องอ้อมเหมือนพี่มอมแล้ว อืมอืม
<laughs> ทำไมต้องทำหน้าฟินขนาดนั้น
ตักเข้าปากแล้ว นัวทันทีอ่ะ
อืม รสชาติเป็นไงบ้าง
ก็ อย่างปลายบอก มีกลิ่นมะขามเปียก มัน อะไรอ่ะ เค็ม นัว หวานหน่อย มีติดเผ็ด อืม คือมันเข้ากันดีนะ
อืม
แล้วก็ตัวสายบัวมันจืด แล้วมันแบบว่า อร่อยอ่ะป้าโอเคมากกว่า ตัวอะไรนะที่มาบอก
กระท้อนเหรอ
ไม่ไม่ไอเขียวๆอ่ะ
เขียวเขียว
ที่สายเหมือนกันอ่ะ เนี่ย
อ๋อผักพาย
เออ สายบัวกินเข้ากันมากเลย อืม ลงตัวนัว
อืม
จริงไม่ได้อวยมากไปสั่งกันได้ ลองดู
ที่ไหนสั่งที่ไหน
ยังไม่รู้ว่าเขาขายที่ไหนบ้าง คือไอ้ตัวเนี้ย เขาเปิดร้านมาก่อน แต่ว่าด้วย อะไรอ่ะ ก็รู้ทุกคนรู้รู้กันสถานการณ์โควิด
สถานการณ์ โควิด
ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมาทำแบบแปรรูปเพื่อ ส่งให้แบบ ส่งได้ส่งออนไลน์อ่ะ
ออนไลน์
อืม แล้วคือแบบมันอร่อย ไม่ไม่ไม่ได้เสียง่ายนะ เราแช่ตู้เย็นไว้หลายวันเนาะไม่ไม่เสียนะ
อืม แต่จริงๆแล้วอยู่ไม่ได้นานเพราะว่ากินหมด
เออ
<laughs> กินหมดก่อน
คนทำอาหารไม่เป็นก็ทำยำอร่อยได้ที่บ้านอ่ะ เจ๋งปะล่ะ
<laughs> นะขายของ
<laughs> ขอคอยคำคำใหญ่สุดท้ายละ
โอเค อืม
วันนี้มาเอาคางออกให้ด้วยเหรอ
ใช่ กินได้ไม่ต้องถอดเกล็ด
อืมลืมปลาหมึกว่ะ มา อืม
ฟังเสียงเคี้ยว
อืม
ทั้งหอมแขกทั้งสายบัวแบบกรุบๆเลยอ่ะ
ผมก็อยากใส่วัวกรอบๆแล้วก็ หมึกหนึบๆกับกุ้งก็หนึบ
อืม อืมฮึ
ๆอืม
แจ๋ว
แจ๋ว โอเคครับเดี๋ยวยังไงเราขอตัวไปกิน ยำสายบัวปลาหมึกกุ้ง
ยำสายบัว อืม ทะเลรวม
ทะเลรวม
<laughs> ฝากติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เราจะลงคลิปกันทุกวันศุกร์นะคะ นี่แทบจะไม่ใช่ เอ่อ ช่อง YouTube Camping ละ จะเป็นช่อง YouTube ทำอาหารแทนแล้วตอนเนี้ย
อ่าแต่จริงๆถ้ามันโอเคก็อยากทำควบคู่กันไปนะ
<laughs>
แล้วก็ได้ยินข่าวมาแล้วว่าเขาเปิดอุทยานแล้วตอนนี้
อืม ใช่ บางแห่งก็คือเปิดเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนาะ
อ่า
คือแบบปิดกันเยอะมากเลย
ใช่ใช่ ก็นะถ้ามีโอกาสก็อยากไปเหมือนกัน
ทำไมต้องจับแบบนี้ก่อนนะ
ไปเที่ยว ลมพัด โอเคครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำเมนูอะไรก็ฝากติดตามกันด้วย อาจจะไม่แซ่บแบบนี้เหมือนเดิมนะ อาจจะเปลี่ยนแนวเนาะ
อ่า เปลี่ยนแนว
ไปทำอย่างอื่นง่ายๆกันนะคะ
แต่หลักๆก็ปลายทำแหละ ผมขี้เกียจทำละ
<laughs>
ผมเป็นคนถ่ายดีกว่า
โอเค
ถนัดกว่า
ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย